สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ เข้าป่าเนาะครับเนาะมาเมือง สวนมาเมืองป่าเพิ่นว่าเห็ดออก เป็นป่า ป่าส่วนมากสิเป็นต้นไม้ยางนาเนาะครับเนาะยางนาต้นกระบาก ต้นไม้ตระกูล ยางที่ว่าเพิ่นว่าเห็ดมันออกดีๆแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ย่างมาฮอด ห่มของต้น ต้นหยังครับต้นตะเคียนนะครับพี่น้อง ต้นแคนครับเมือง ต้นแคนต้นตะเคียนต้นนี้ก็สิอยู่ประมาณหนึ่ง คนโอบครับพี่น้องนี่ต้นตะเคียนนี่ ใหญ่เนาะครับเนาะ สำหรับ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ ถึงสิพื้นที่ก็สิลดลงเรื่อยๆเพราะมันตกเป็นที่อยู่อาศัยเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังมี ต้นไม้ป่าไม้ใหญ่ไม้ยืนต้น ให้ ได้เมือง ไว้เพิ่มออกซิเจนเป็น ปอด แบบธรรมชาตินะครับเนาะอันนี้ต้นใหญ่ครับพี่น้องคัน เอา คนโอบก็สิได้โอบบ่มิดพุ่นละครับพี่น้อง นี่เปียกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเด้อต้นตะเคียนทอง นิยมเอาไปเฮ็ดไม้ต่อไม้ต่อเรือ ไม้แป้นไม้เอียงที่มันรับน้ำหนักหลายๆครับพี่น้องทนแดดทน น้ำทนฝนนะครับต้นสูง สูงเงาครับต้นนี้ เป็นสวนของผู้เฒ่านะครับเนาะ ผู้เฒ่า สมัย ปู่ สูง ประมาณ โอ้20-30 เมตรครับพี่น้องสูงครับ ก็ให้ได้เป็นร่มเงา ก็ให้ได้เป็น เชื้อของ เห็ด หาก ต้นไม้นี่มันก็ถึงกันหมดครับในสวนในป่านี่ ก็เชื้อเห็ดก็เดิน แต่ว่าเห็ดมันบ่ค่อยออกแล้วครับเพราะว่าฝนมันงดไปแล้วเนาะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วพอเพิ่นอยู่ว่าป่าว่าหั่นเนาะเห็ดอาทิตย์ที่แล้วออกคักครับทุกอย่างเห็ด เห็ดไข่เห็ด โลโงกเห็ด ทุกชนิด ออกงวดนี้ก็ เบาบางแล้วครับ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดขี้ไก่เดียนได้ครับนี่แต่ว่าผมก็สิบ่เอาไปเป็นเชื้อ เห็ดคล้ายๆเห็ดโลโงกครับแต่ว่ามันบ่ได้เป็นสีเหลืองเป็นเห็ดขี้ไก่เดียนกินได้ครับบ่มีพิษ แต่ว่าก็บ่นิยมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเน้นเป็น ชมป่าชมสวน ถึงความอุดมสมบูรณ์ ของสวนนะครับเนาะของสวนป่า นี่ต้นยางนา มีหนาตึบแบบโลนลงมันก็เกิดโลนลงมันก็เกิดเป็นเชื้อ เห็ดมันก็ หมุนเวียนกันอยู่ในป่านี่ครับ มีเห็ด ทุกชนิดเห็ด เห็ดเกิดมาคันดอกใดมันเฒ่ามันก็เปื่อยยุ่ย เป็นเชื้อ อันนี้สิเป็นต้นยางนาใหญ่นะครับยางนาใหญ่ก็สิประมาณสูงคือกัน สิหนึ่งคนโอบคือกัน 3-4 ต้นนี่สร้างบ้านได้ หลังหนึ่งหมดเลยครับนี่สำหรับ บ้านใหม่ ความยาวอันนี้ประมาณ 40-50 เมตรครับถึงฮอดปลายนี่ สูงยาวครับสูงใหญ่ป่า ก็จะเป็นเบี้ยที่มันโลนลงครับพี่น้องความอุดมสมบูรณ์ บ่ได้เพาะบ่ได้กล้าบ่ได้ปลูกยากครับเกิดเองธรรมชาติ น้ำฟ้าน้ำฝนตกใส่ก็เกิด หมุนแบบเร็วครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งป่า360 องศาครับ อย่างมึงอีกอย่างหน่อยนะครับเนาะ หาพอเห็ด หกๆสิ มันจะมีเห็ด เห็ดมันต้องแบบ ความชื้นใดนะครับเห็ดส่วนมากจะเป็นความชื้นใดฝนตก ชุกชุกชุ่มชุ่มหมดแล้วครับมันยังจะออกหนึ่งมั้งครับ ลักษณะของเปลือก ต้นยางนานะครับเนาะ เป็นต้นพันธุ์ได้อย่างดีเลยครับมันสูง บ่มี แตกงาแตก ทางข้างเลย สูงตรงริ้ว ได้มาช่วงฝนตกนี่โอ้คือสิได้เห็ดนี่พี่น้องเมืองเนาะ ดงนี่สิเป็นดงแบบไข่เห็ด เห็ดผึ่งต่างๆครับ ถือว่าชมป่าใหม่ไปก่อนนะครับคลิปนี้ นานๆที่จะได้เข้าป่าส่วนมากไปแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา ลอดไปก้มไปครับพี่น้อง หันฟุกก็อาจจะพอเห็ดปวกครับเพิ่นว่าเห็ดปวกมันออกช่วงนี้ เป็นบักบก บักบกกระบก โลนหลายครับ มีต้น บักบกต้นยางนาต้นกระย่อมประดู่พะยุง เป็นป่าธรรมชาติ เกิดเองไม่ได้ปลูก เป็นยางนาอีกต้นหนึ่งมีต้นใหญ่ๆครับพี่น้อง ในอนาคตก็อาจจะต้อง เอาลงเนาะครับเนาะ เพราะว่า พื้นที่รอบข้างมันก็สิเป็น ที่อยู่อาศัยหมดแล้วครับพี่น้อง คันเราบ่ค่อย เอาลง มันอาจจะเกิดความเสียหายยามพายุ หักโค่น ใส่บ้านเรือนเนาะครับเนาะ ต้นนี้กำลังงามพอดี เจ็ดเปลือกยางนาครับพี่น้อง ยางนานี่เป็นต้นไม้ที่สารพัดประโยชน์อีหลีครับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนก็ดี เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับสร้างดีๆขัดงามๆเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ ที่สำคัญก่อน ที่ใช้ประโยชน์นี่ครับ เก็บเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ไม้เพิ่นเก็บเห็ดปวกหมุนเอเล่ครับ <laughs> มาช้ากว่าเพิ่นไปนิดนึงครับ ลวดลายของยางนา ไปครับลุยละ ลุยต้นไม้ลุย <laughs> ยุงแมงมุม เสียดายเนาะครับบ่ได้เบิ่งเห็ด งามๆ ช่วงที่เห็ดเซาออกแล้วเพิ่นว่า ฟุกก็สิมีเห็ดปวกครับพี่น้อง รอลุ้นรอลุ้น อย่างบ่ได้ก็ พอให้ได้ชมเนาะครับเนาะลักษณะของเห็ดสวนป่า เห็ดไข่ อันนี้ก็เห็ดแดงครับนี่กำลังอยากออกคันฝนมาจากหน่อยนี่ออกคักเลยครับพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดไข่ อย่างบ่ได้ก็ สองดอก <laughs> พอได้เห็น พอได้หายเมื่อยโดนๆพอดอกหนึ่งก็ได้ เอาของสิ มันก็ว่าเห็ดปวกเนาะครับเนาะ ต้นมะเข่งใหญ่ อวยกลับก่อนครับพี่น้อง อวยกลับ กินน้ำกินทา คันทาเห็ดออกคักๆช่วงคนออก มันออกคักๆนี่ย่างไปไสก็สิตำแต่พี่น้องนะครับ <laughs> คนมาเก็บเห็ดได้ยินเสียงขวกขากขวกขากเคลียอยู่ตลอดทาง แสดงว่าเห็ด เงียบ บ่ออกแล้ว ป่าเขียวชอุ่ม ใกล้กับวัดเนาะครับเนาะ มีเสียงสวดมนต์ เสียง เสียงนกเสียงกิ่งเอียงก็จักจั่น ดังตลอดสายครับนี่ นี่ กับเฮ็ดบ่ได้ก็นี่ครับหน่อไม้กอไผ่นี่ ผู้เฒ่าก็ได้สับออกไปแล้วนะครับไปต้มไว้ให้แล้ว เสียดายเนาะครับพี่น้องบ่ได้มีเห็ดบวกให้พี่น้องมึง <laughs> ย่างเลาะหาหมานใช้เวลาพอสมควรแล้วครับ นี่เป็นหน่อไม้ อยู่บ้านเอิ้นหน่อไม้เสียงไผ่เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดเคียงหัวล้อมหัว อย่างดีเลยครับ แต่เก่านี่ย่างมาแถวนี้นี่บ่พลาดครับเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดเผิ่ง ได้ แต่ว่า ตอนนี้ เงียบ ต้นสะแบงครับ ต้นสะแบง สูงต้นไม้มันสิสูงแข่งกันนะครับรับเพื่อรับแสงแดด ยางนา ปลายาง นาปลาเห็ด มีปลากับมีเห็ดครับพี่น้อง มีปลาก็ได้ยาใสมีเห็ด ก็ได้แกง มี ยางไม้ ไปอ้อยไฟ ปีก่อนๆเนาะครับหลงป่า ได้เห็ดปวก ถ้าพี่น้องบ้าน ทางพยัคฆ์มา เก็บเห็ด กับพานพูน ลุงแพนตอนเรายังอยู่นะครับเนาะ อันนี้บอกความเก่าความหลังหลงป่าครับยาง ไปยางไป พ้อเห็ดปวก จากที่พากันมีเมียครับเศร้าเมียเลยครับพี่น้อง หลงป่าพ้อเห็ดปวกปีนั้นโอ้ยหมานคักดีใจคักเต็มกระตา แบ่งกันไปแกง ปลากับบ่ใหญ่นะครับแต่ว่า มีแต่กลมเขา ดงเนาะ หลงมาที่นี่ ปลากับบ่ค่อยใหญ่ปานใด ถ่ายยาวๆครับพี่น้อง ฮอดถนนก็สิได้จบคลิป ช่วงมันออกเขาเจ้าทั้งไต่นะครับทั้งไต่ทั้งเก็บยามมื้อเช้า สุดแล้วครับฮอดถนนแล้ว โชคดียังเหลือป่าไว้ให้เราได้ อาศัยกินเห็ด อาศัยได้อากาศบริสุทธิ์ บ้านทุ่งบ้านนาบ้านสวน ทุกมื้อนี้เห็นเขาเจ้า ขนเข้าไปในเมืองนะครับใส่เทรลเลอร์มาขุดไม้ล้อมไม้อิหยังโอ้เขาเจ้ามักป่า เอาเข้าเมืองเอาเข้ากรุงเทพ เอาเข้านำคาเฟ่รีสอร์ทโรงแรม ต้นไม้ป่าก็เข้าไปในเมืองหลายแล้ว คนก็มักต้นไม้แต่ว่ามันก็สิปลูก หลายปีเนาะครับเนาะคันสิปลูกก็ย้าน บ่ได้ใหญ่บ่ได้อาศัย ง่ายคนก็ซื้อไม้ล้อม เขาเจ้าอยากเอาออกจากไร่จากนาก็ ขายเขาเจ้าก็มาขุดใส่รถเครนเป็นไม้ล้อมไม้ป่า มีลักษณะ คดเคี้ยว ลวดลาย มื้อนี้ บ่แม่นมื้อของเราครับพี่น้อง บ่พ้อเห็ดเลย บ่พ้อเห็ดปวกเลย ได้กลับแล้วครับบัดนี้ เมื่อยแล้วย่างไกลแล้ว <laughs> เป็นแปลนจั่งซี้เป็นตามีเนาะครับ บ่มีหมานบ่ ได้บ่ โอ้เห็ดอิหยังนี่ เห็ดไข่โอ้พอได้อยู่ตัวนี้แหม
เห็ดมันเห็ด
ว่าตัวเห็ดปวก ข้าวเดียวได้ไหมโอ้ จบแล้วครับคลิปมื้อนี้ อำลาพาจากพี่น้องก่อนเนาะครับปิดท้าย เพื่อนบ้าน สมัยเรียนเพิ่นก็มาเห็นเพิ่นก็เอาเห็ดให้ครับ <laughs> พี่น้องหมานตอนออกป่า สำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ